พระเวสสันดรผู้บำเพ็ญทานบารมีพระเวสสันดรครองราชตั้งแต่พระชนมายุได้16พรรษาอภิเศกสมรสกับพระนางมัตสีเจ้าหญิงแห่งแควนมัทธะมีพระโอรสและพระธิดาคือเจ้าชายชาลีกับเจ้าหญิงกันหาพระเวสสันดรใจบุญมาก สร้างโรงทานไว้บริจาคทานให้แก่คนยากจนถึง6กแห่งต่อมาได้ทรงบริจาคช้างปัจจัยนาคซึ่งเป็นช้างมงคลให้แก่แคว้นกลิงลาดที่ส่งทูตมาขอทำให้ชาวเมืองสีพีไม่พอใจถึงกับพากันไปกราบทูลพระเจ้าสัรชัยพระบิดาให้ในรเทศออกไปเสียจจากบ้านเมืองพระบิดายอมทำตามตามติของมหาชนพระเวสสันดรเองก็ยอมรับ แต่ก่อนจะจากไปนั้นได้ทูลขอโอกาสบริจาคทานครั้งยิ่งใหญ่เรียกว่าสัตตะสดกมหาทานคือให้ของอย่างละเจ็ร้อยเป็นทานซึ่งพระบิดาก็ทรงอนุญาตฝ่ายพระนางพุสดีผู้เป็นพระมารดาเสียพระไทยมากถึงกับร่ำไห้พระเจ้าสัญชัยสุดสงสารพระนางมัตสีและพระเจ้าหลานทั้งสองพระองค์ยิ่งนะับ จึงตรัสขอให้พระนางมัตสีและพระเจ้าหลานอยู่แต่พระนางมัตสียืนกานที่จะขอตามเสด็จพระสวามีไปอยู่ป่าด้วยระหว่างทางที่จะไปขาววงกฏต้องผ่านเมืองเจตราชพระเจ้าเจตราชทรงถวายการต้อนรับและทูลเชิญให้เสด็จของราชสมบัติที่บ้านเมืองของพระองค์แต่พระเวสสันดรทรงปฏิเสธ และให้เหตุผลของการออกบวชเป็นฤาษีที่เขาวงกฎพระเจ้าเจตราชจึงถวายคำแนะนำทางที่จะไปและให้พรานเจตบุตรไปปรนิบัติระหว่างทางณหมู่บ้านทุนวิทธะในแคว้นกลิงคราชมีครอบครัวผัวแก่เมียสาวอยู่คู่หนึ่งผัวแก่ชื่อชูชกส่วนเมียชื่ออมิตรดานางอมิตรดาบอกชูชก ให้ไปขอสองกูมารคือชาลีกับกันหามาเป็นคนรับใช้ชูโชคจึงออกเดินทางไปยังแคว้นสีผีครั้นถึงแล้วก็ตรงไปยังเมืองเชิอุดรสอบถามหาพระเวสสันดรเรื่อยไปขณะเดินทางอยู่นั้นชูโชคได้พบกับนายพรานเจตบุตรจึงอ้างตัวเองว่าเป็นทูตมาจากแคว้นสีผีเพื่อทูลเชิญพระเวสสันดรพระนางมัตสี พระโอรสและพระธิดากลับไปยังแคว้นสีผีชูโชคเดินไปตามทางที่นายพรานเจตบุตรบอกจนกระทั่งถึงอาสมของอัจจุตตะรือสีชูโชคถามถึงทางไปอาสมของพระเวสสัดนดรโดยอ้างว่ามาเพื่อต้องการจะพบปักสนทนาธรรมกับพระเวสสัดนดร เมื่อชูชกมาถึงอาสมของพระเวสสัดนดรเวลานั้นพระนางมัส,สีเข้าป่าไปหาผลไม้ชูชกจึงเข้าไปขอพระโอรสพระธิดาพระเวสสัดนดรได้ชี้แจงเหตุผลให้พระโอรสและพระธิดาทราบถึงการบำเพ็ญทานอันยิ่งใหญ่และได้ตั้งราคาค่าไถตที่จะพ้นจากความเป็นทาตคือทาส1ร้อยหนึ่งทาสีร้อยหนึ่งช้างร้อยหนึ่งม้าร้อยหนึ่ง โคร้อยหนึ่งและทองคำร้อยลิ่มแล้วพระเวสสันดรได้บริจาคพระโอรสและพระธิดาให้กับชูชกไปเมื่อพระนางมัตสีทราบทรงเสียพระไทยอย่างยิ่งพระเวสสันดรจึงปลอบและชี้แจงถึงการบำเพ็ญทานบารมีพระนางมัตสีจึงอนุโมทนาการบริจาคครั้งนี้การบำเพ็ญทานบารมีของพระเวสสันดรยังไม่สมบูรณ์ พระอินจึงแปลงเป็นพรามไปทูลขอพระนางมัตสีกับพระเวสสันดรถึงแม้พระเวสสันดรจะรักพระนางมัตสีมากแต่เพื่อการบำเพ็ญบารมีสมบูรณ์จึงยอมสละพระนางมัตสีส่วนนางมัตสีเข้าพระทัยดีจึงอนุโมทนาฝ่ายพระอินท์ก็ได้ถวายนางมัตสีคืนแก่พระเวสสันดรและได้ถวายพอแด่พระเวสสันดรได้แก่หนึ่ง ขอให้พระเจ้าสัรชัยมาทูลเชิญเสด็จกลับไปครองราช 2. 2. ขอให้ช่วยปลดเปลื้องชาวเมืองให้พ้นทุกข์ 3. ให้ชาวเมืองสวยพีจงมีความสุขทุกเพศทุกวัย 4. ขอให้อย่าได้ตกอยู่ในอำนาจของสตรี 5. ขอให้ได้พบพระโอรสพระธิดาที่พลัดพรากจากกัน 6. ขอให้ได้อาหารทิพทุกวันนับตั้งแต่ได้ครองราช ขอให้มีจิตใจผ่องใสในการให้ทาน 8. จากโลกนี้ขอให้ได้เกิดไปในโลกสวรรค์และเมื่อกลับมาเกิดในมนุษย์ก็ขอให้ได้ตัดสรู้เป็นพระเจ้าเพราะเวสสันดรน้อมรับพรของ,ของพระอินทร์ด้วยความยินดีชูชกพาพระกันหาและพระชาลีมาถึงทางสองแพร่งทางสายหนึ่งแยกไปทางอื่นส่วนทางอีกสายหนึ่ง ไปเมืองเชตุดรแต่ด้วยบุญของสองพระกุมารจึงบรรดาลให้ชูชกตัดสินใจไปเมืองเชีตุดรเพื่อพาสองพระกุมารเข้าเฝ้าพระเจ้าสัญชัยพระเจ้าสัญชัยเห็นหลานทั้งสองก็จําได้พระนางผุสุดดีเองก็เช่นกันทั้งสองพระองค์ดีพระถทยมากรับสั่งให้นําทรัพย์สินและสิ่งของส่วนพระองค์มาถ่ายตัวหลานรักและให้ทรัพย์สินอื่นๆอีกเป็นจํานวนมาก ส่วนชูชกโลภมากกินอาหารเกินพอดีทําให้อาหารไม่ย่อยและตายในที่สุดพระเจ้าสัญชัยรับสั่งให้จัดขบวนไปยังเขาวงกฏขณะนั้นพระเจ้ากาลิงระก็ให้พราหมณ์นำช้างปัจจัยนาคมาคืนพระเจ้าสัญชัยจึงนําขบวนด้วยช้างปัจจัยนาคเมื่อกษัตริย์ทั้งหพระองค์ได้แก่พระเจ้าสัญชัยพระนางพุทธดีพระเวสสันดรพระนางมัตสี พระชาลีกุมารพระกัญหากุมารีได้พบกันก็ดีพระไทยร้องไห้จนสลบไปทุกพระองค์พระอินทร์จึงโดนบันดาลให้ฝนโบกขอรพัดต,ตกกษัตริย์ทั้งหกจึงฟื้นขึ้นมาเมื่อเสด็จกลับพนครพระเวสสันดรจึงได้เสด็จเถลิงถวัลยราชสมบัติปกครองนครศรีพีด้วยความสันติสุขเมื่อพระเวสสันดรสวรรคตก็ได้ไปเกิดเป็นสันดุสิตธิเทพบุตร บนสวรรค์ชั้นดุสิต